ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ค่ะก็มีการ รับประทานอาหารดินเนอร์นะคะโดยมีรองนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกุลค่ะร่วมกับ นายทวีสอดส่องนะคะร่วม welcome drink คณะทูตจากโลกประเทศมุสลิมทั้ง สิบสอง ประเทศเลยค่ะ ที่ศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้อำเภอเมืองจังหวัดยะลานายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมร่วมต้อนรับ Welcome Drink ร่วมกับทูตไทยที่ประจำการในกลุ่มประเทศ โอ ไอ ซี และคณะทูตประเทศโลกมุสลิมที่ประจำการในประเทศไทยรวม สิบสอง รายในโอกาสเยือนจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสภายใต้กิจกรรมเสริมสร้างความเข้าใจและสานสัมพันธ์คณะทูตกลุ่มประเทศมุสลิมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกุลค่ะก็ได้กล่าวว่า ขอต้อนรับนะคะในนามของรัฐบาลค่ะก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้มีโอกาสต้อนรับคณะทูตจากกลุ่มประเทศมุสลิมค่ะโดยทางนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้แถลงนโยบายว่าประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคในด้านของสุขภาพการขนส่งทางอากาศการสื่อสารการศึกษาและการท่องเที่ยวมุ่งเน้นในการแข่งขันและก็ความเจริญรุ่งเรืองในด้านของภูมิภาคค่ะภายใต้เป้าหมายเดียวกันการพูดคุยค่ะก็จะช่วยการส่งเสริมในเรื่องของหุ้นส่วนของประเทศไทยนะคะในด้านของเศรษฐกิจความปลอดภัยแล้วก็ความสันติสุข
ขณะที่เอกอัครราชทูตบรูไนนะคะ ซึ่งเป็นผู้แทนคณะทูตค่ะ กล่าวว่าขอบคุณเจ้าภาพจังหวัดชายแดนภาคใต้และประเทศไทยที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น พร้อมจัดเตรียมเสื้อบาติกสีเขียวที่สวยงามจากกลุ่มประชาชนให้สวมใส่ในค่ำคืนนี้ อย่างไรก็ตามภายหลังได้สัมผัสวิถีชีวิตของประชาชนในพื้นที่แล้วพบว่ามีวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ที่คล้ายคลึงกับบรูไนเพียงแบ่งเพียงภูมิภาค ภูมิประเทศ และเขตแดน จึงพูดได้ว่าเราคือบ้านพี่เมืองน้อง โดยการลงจังหวัดชายแดนภาคใต้ในครั้งนี้นะคะ มองเห็นโอกาสในการร่วมมือกันทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะด้านอาหารฮาลาล และมีความยินดีอย่างยิ่งในการส่งเสริมความร่วมมือด้านการศึกษาและวัฒนธรรม เนื่องจากทุกวันนี้มีเยาวชนไทยไปเรียนที่ประเทศบรูไนมากขึ้นด้วย ด้านนายดามบุญธรรมค่ะ เอกอัครราชทูตไทยนะคะ ประจำกรุงริยาดซาอุดิอาระเบียก็กล่าวว่าที่ผ่านมาหลายคนได้รับรู้สถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ การเยือนพื้นที่ในครั้งนี้จะได้เห็นอีกด้านหนึ่งที่มีความหลากหลายทางอัตลักษณ์และวัฒนธรรม เห็นถึงการส่งเสริมเศรษฐกิจในพื้นที่ เช่นกลุ่มเพ้นผ้ายาริงบาติก อำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานี จะเห็นถึงการที่รัฐบาลให้ความสนใจกับบทบาทหน้าที่ของผู้หญิงในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่ อย่างไรก็ตามการยกระดับจังหวัดชายแดนภาคใต้ จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือของทุกภาคส่วนทั้งในและต่างประเทศ